สเต็ปต่อไปนะครับบอกให้ลูกค้านอนหงายนะครับเราจะมานวดขา ด้านหน้านะครับ จับปลายเท้าของลูกค้านะครับไขว้เข้าหากันนะครับขวาทับซ้ายก่อนหรือ ซ้ายทับขวาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มือคุณหมอนะครับไขว้เหมือนเท้าของคุณลูกค้านะครับ กดลงนะครับกดปลายเท้าลง ประมาณ5วินาทีนะครับ นับในใจก็ได้นะครับนับ1ถึง5แล้วค่อยๆปล่อยนะครับช้าๆนะครับ สลับขาครับ เมื่อกี้ขวาทับซ้ายแล้วก็ซ้ายทับขวานะครับอีกรอบหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อยๆแยกขาลูกค้าออกนะครับ กดปลายเท้าขึ้นนะครับ กดขึ้นแล้วก็ต้องกดลงนะครับ แบกขาลูกค้าออกนะครับไล่เส้นใต้ฝ่าเท้านะครับเส้นหลักมีอยู่3เส้นนะครับนะ โยกด้วยนะครับกดซ้ายก็โยกซ้ายกดขวาก็โยกขวานะครับเส้นใต้ฝ่าเท้าของเราเส้นหลักมีอยู่3เส้นนะครับ คือเส้นหัวนิ้วโป้งนะครับ เส้นนิ้วกลางแล้วก็เส้นนิ้วก้อยนะครับ ผมจะไล่เส้นนิ้วกลางก่อนนะครับ ครับ แล้วมาเริ่มที่ส้นเท้านะครับมาเส้น ที่1นะครับหัวนิ้วโป้งนะครับ ไล่จากส้นเท้าขึ้นไปนะครับถึงปลายเท้านะครับเมื่อกี้เส้นแรกผม นวดเส้น นิ้วกลางนะครับ มาเส้นที่3นะครับ เริ่มที่ส้นเท้าเหมือนกันครับเส้นนิ้วก้อยนะครับ แบกขาลูกค้าออกนะครับเพื่อคุณหมอจะเข้ากลางระหว่างขานะครับ เหมือนเดิมนะครับ หัวเข่าห้ามกดนะครับแต่เรานวดได้นะครับคือการคลึงนะครับ ข้ามเลยก็ได้นะครับแต่ผม พยายามจะ ไม่ข้ามนะครับพยายามจะฝึก เพื่อเราเช็คหัวเข่าสะบ้าเข่านะครับ ไต่ขึ้นมานะครับอันนี้ลงช้าๆนะครับเบาๆก่อนนะครับเพราะต้นขาของคุณลูกค้าบางคนตึงมากนะครับเขาจะเจ็บนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ก่อนเราจะเปิดประตูลมนะครับต้องขออนุญาตลูกค้าก่อนนะครับ คุณลูกค้าขออนุญาตนะครับเปิดประตูลมนะครับ เราพยายามเอาสันมือนะครับนะแตะที่ ขาพับนะครับ ระหว่างขากับสะโพกนะครับ แล้วก็ ใช้อุ้งมือนะครับนะจะมี กระดูกโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับคือจุดเปิดประตูลมที่ถูกต้องนะครับ ทิ้งโยกตัวไปข้างหน้านะครับเงยหน้าขึ้นนะครับ การเปิดประตูลมนะครับ ถ้าถูกจุดนะครับเราจะจับชีพจรของลูกค้าได้นะครับนี่นะครับ เนี่ย ลูกค้าก็จะรู้ชีพจรเราครับมันจะเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะครับ การเปิดประตูลมนะครับหรือปิดประตูลม ไม่เกิน45วินาทีนะครับ ยกขึ้นพร้อมกันนะครับ จับแขนลูกค้าขึ้นฝั่งหนึ่งนะครับ ยกขาคุณลูกค้าขึ้นนะครับ ตั้งฉากนะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับค่อยๆไล่เส้นนะครับ เส้นนี้กดเบาๆนะครับอย่ากดแรงนะครับเส้นหลักของขาด้านใน เส้นนี้จะตึงนะครับ กลับมาเส้นที่2นะครับขยับลงมาประมาณ ครึ่งเซนนะครับไม่ใช่ขอโทษทีนะครับประมาณ2เซนนะครับ หรือครึ่งนิ้วนะครับ จับขาลูกค้ายกขึ้นนะครับ ใช้4นิ้วนะครับ ของมือทั้งสองข้างนะครับโกยเส้นขาด้านหน้าขึ้นนะครับ โกยสลับนะครับ แล้วก็โกยขึ้นพร้อมกันนะครับ ตั้งขาลูกค้าขึ้นนะครับ เอาแขนลูกค้าออกมาวางด้านข้างนะครับ โยกขาลูกค้าขึ้นนะครับ เช็คดูว่า เข่าติดหน้าอกได้ไหมครับ โอเคแสดงว่าเส้นขาด้านหน้าไม่ตึงแล้วนะครับ บิดขาลูกค้ามาด้านข้างนะครับ เตรียมดัดเอวนะครับ ขาคุณหมอนะครับประกบขาคุณลูกค้านะครับ ไม่เหยียบนะครับให้ชิดประกบ มือขวาแตะที่หัวไหล่นะครับมือซ้ายที่หัวเข่านะครับ ค่อยๆดันลงนะครับ ช้าๆนะครับไม่รีบนะครับ โอเค ขออีกรอบหนึ่งนะครับ แสดงว่าเอวตึงนะครับเพราะว่าหัวเข่าไม่ชิดพื้นนะครับเราไม่ต้องฝืนนะครับลูกค้า เผื่อลูกค้าเจ็บนะครับได้ลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ โอเคได้แค่นี้เอาแค่นี้นะครับ โยกให้อีกครั้งนะครับ ไล่เส้นขาด้านหน้านะครับ ไล่เสร็จนะครับ อันนี้เขาเรียกท่าหนีบอ้อยนะครับ หนีบเสร็จนะครับคลึง หมุนเข้า3รอบหมุนออก3รอบนะครับ ย้ายมาคลึงสะบ้าเข่าด้านหน้าครับ ยกขาลูกค้าขึ้นนะครับ ศอกนะครับนะ ค่อยๆนะครับ ไล่ลงมานะครับเส้นหลักของขาด้านหลังที่บอกไปแล้วอยู่ตรงกลางระหว่าง ตรงกลางนะครับของขามีเส้นเดียวนะครับ เบี่ยงตัวออกมาด้านข้างนะครับ เอามือนะครับรองเท้าคุณลูกค้าไว้นะครับ2 3เสียงลั่นแล้วนะครับเคาะเครื่องงอนะครับให้ลูกค้างอโอเค เท้าข้างหนึ่งเหยียบที่ใต้ก้นกบของลูกค้านะครับอีกเท้าข้างหนึ่งยันนะครับ ยันเส้นหลักของขาด้านหลังนะครับท่านี้เขาเรียกท่าโยกน้ำบาดาลนะครับสังเกตนะครับจะเหมือนท่าโยกน้ำบาดาล ลง3รอบแล้วรอบที่4นะครับเรายืดตัวนะครับ โอเค ผีเสื้อนะครับ คลึงนะครับผีเสื้อมาเข่าเราข้ามก็ได้นะครับแต่ผมจะพยายามจะไม่ข้ามนะครับคลึงเข่าแล้วก็ไล่ เส้นขาเส้นหน้าแข้งนะครับ ไล่ลงมานะครับ มาที่ข้อเท้านะครับ ใช้ นิ้วทั้ง5นะครับสอดไประหว่างนิ้วเท้าของลูกค้านะครับ เช็คหมุนข้อเท้านะครับ หมุนซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้นะครับอย่างละ3รอบ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ ดันลงครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ บิด นิ้วเท้าของลูกค้าตั้งแต่หัว ถ้ามีลมอั้นอยู่มันจะลั่นนะครับนี่ผมไม่ได้หักไม่ได้ดัดเลยนะครับแค่บิดเฉยเลยนะครับถ้ามีลมอั้นอยู่เพราะว่าเราไล่ลมมาแล้วครับก็จะดังของเขาครับ นี้กระตุกนะครับ จบแล้วครับขา